นางทาสีผู้เป็นหัวหน้ากำลังเดินกลับมาจากท่าน้ำพอดีท่านเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว วางหม้อน้ำลง ยกมือขึ้นไหว้ด้วยจิตเลื่อมใส ได้เรียนถามถึงวัตถุประสงค์ของการเข้าไปในเมืองของท่าน พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงตรัสบอกให้ทราบว่ากำลังมาชักชวนผู้ใจบุญ ให้ไปช่วยสร้างที่พำนัก เพื่อใช้เป็นที่จำพรรษา แต่ก็ยังไม่มีใครรับอาสา หัวหน้านางทาสีอยากจะได้บุญใหญ่ในการสร้างที่พักถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียเอง แต่เนื่องจากเธอมีฐานะยากจนเหลือเกิน จึงไม่แน่ใจว่าจะได้รับอนุญาตหรือเปล่า เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าบอกให้ทราบว่า ขอให้มีศรัทธาเถิด ใครๆก็สามารถทำได้ นางทาสีได้กราบเรียนด้วยความดีใจว่า จะขออนุญาตพาเพื่อนๆไปช่วยกันสร้างที่พำนักให้ ขอพระคุณเจ้าทั้งหลายได้โปรดไปรับภิกษาที่บ้านของดิฉันด้วยเถิด เมื่อได้นิมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รีบมาบอกพวกนางทาสีที่มาตักน้ำด้วยกันว่า พวกท่านจะยอมเป็นทาสของผู้อื่นอยู่อย่างนี้ตลอดไป หรือว่าต้องการจะพ้นจากความเป็นทาสในวันนี้ พวกทาสีตอบว่าอันที่จริงก็อยากพ้นจากความเป็นทาสของผู้อื่นในวันนี้นั่นแหละ หัวหน้าทาสีจึงชักชวนว่า ถ้าอย่างนั้นฉันได้นิมนต์พระมาฉันภัตตาหาร พรุ่งนี้เช้าพวกเธอจงขออนุญาตสามี แล้วไปช่วยกันสร้างที่พักถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยกันสักวันหนึ่งเถิด พวกนางทาสีได้รีบกลับไปบอกสามีที่เพิ่งกลับมาหาฟืนในป่าให้ทราบ ฝ่ายสามีแต่ละคนต่างก็มีปิติยินดีในบุญนี้ จึงอนุญาตและยินดีที่จะไปช่วยสร้างที่พักให้ด้วย พอรุ่งขึ้น หัวหน้าทาสีได้จัดการถวายภัตตาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้ง5องค์ แล้วนัดแนะกับพวกทาสให้ออกไปช่วยกันทำงาน พวกทาส500คนได้พร้อมใจกันเข้าป่าไปหาไม้มาสร้างที่พักและที่เดินจงกรม ได้จัดหาเครื่องใช้ไม้สอย จัดแจงไว้เสร็จสรรพ เมื่อพร้อมแล้วจึงได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าให้เข้าอยู่จำพรรษา หมุนเวียนเปลี่ยนวาระกันรับบุญถวายอาหาร ต่างก็ปิติเบิกบานในบุญตลอดพรรษา วันออกพรรษาหัวหน้าทาสทั้งฝ่ายชายและหญิง ได้ชักชวนกันถวายผ้าแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อท่านรับผ้าแล้วก็อนุโมทนาให้พรทุกคน จากนั้นก็อำลากลับไปเงื้อมเขานันทมูลกะตามเดิม ฝ่ายทาสและทาสีทั้งหมดต่างก็ตามระลึกถึงบุญด้วยความปลื้มปิติ ได้อธิษฐานจิตให้ได้เกิดมาสร้างบารมีร่วมกันทุกภพทุกชาติ ครั้นละจากอัตภาพนั้นแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อจุติจากสวรรค์ก็ได้ลงมาเกิดเป็นสามีภรรยากันอีก ส่วนหัวหน้าทาสกลับลงมาเกิดในราชตระกูล ซึ่งต่อมาในภายหลังได้เป็นพระราชา ส่วนเหล่านางทาสีที่ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาทั้ง500นาง